ความหมายของชุมชนแออัดนะคะ ชุมชนแออัดหมายถึงชุมชนส่วนใหญ่ที่มีอาคารหนาแน่น ไร้ระเบียบและชำรุดทรุดโทรม ประชาชนอยู่กันอย่างแออัด มีสภาพแวดล้อมไม่เหมาะสม อันอาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพอนามัย และความปลอดภัยของผู้อยู่อาศัยได้ค่ะ โดยถือเกณฑ์ความหนาแน่นของบ้านเรือนอย่างน้อย สิบห้า หลังคาเรือนต่อพื้นที่หนึ่งไร่ค่ะ
ค่ะ ลักษณะของชุมชนแออัดนะคะ หนึ่ง มีการปลูกบ้านเรือนหนาแน่น สอง มีประชากรอาศัยอยู่อย่างแออัดยัดเยียด สาม บริเวณที่อยู่อาศัยไม่ถูกสุขลักษณะ สี่ อาคารบ้านเรือนชำรุดทรุดโทรม ห้า ผู้อยู่อาศัยมีอาชีพมากมายหลายประการค่ะ ค่ะ สาเหตุการเกิดปัญหาชุมชนแออัดนะคะ ชุมชนแออัดมักเกิดในเมืองใหญ่ๆ และในช่วงที่มีการพัฒนาทางด้านอุตสาหกรรม ชุมชนแออัดในชนบทมีน้อยมากหรือแทบจะไม่มีเลย ประชากรในชุมชนแออัดส่วนใหญ่จะเป็นผู้ที่อพยพมาจากที่อื่น ในกรณีประเทศไทย ประเทศไทยเป็นประเทศหนึ่งที่ประสบปัญหาชุมชนแออัด โดยเฉพาะกรุงเทพมหานคร เมืองหลวงของประเทศไทยที่มีชุมชนแออัดอยู่เป็นจำนวนมาก โดยมีสาเหตุเกิดขึ้นจากชาวสลัมอพยพมาจากต่างจังหวัด หนีความยากจน ความแห้งแล้ง ภัยธรรมชาติ ทำการเพาะปลูกไม่ได้ เข้ามาหางานทำในกรุงเทพมหานคร ประกอบกับชาวชนบทมีค่านิยมที่ว่า กรุงเทพมหานครเป็นศูนย์กลางแห่งความเจริญ มีความสะดวกสบายนานับประการ จึงพากันอพยพเข้ามา ทำให้เกิดปัญหาชุมชนแออัด ปัญหามลภาวะ ชาวสลัมขาดการวางแผนในการสร้างที่อยู่อาศัย ไม่มีกรรมสิทธิ์ในที่ดิน อีกทั้งพื้นที่ส่วนใหญ่ในกรุงเทพมหานคร ยังขาดการบังคับใช้ผังเมือง จึงทำให้เกิดปัญหาสังคมอย่างต่อเนื่อง เช่น ปัญหาน้ำท่วม ปัญหาการแออัดยัดเยียดของประชากรในเมืองหลวงค่ะ
ผลกระทบของชุมชนแออัดนะคะ ชุมชนแออัดเป็นบ่อเกิด ปัญหาต่างๆมากมาย ปัญหาที่พบได้ในสังคมปัจจุบันได้แก่ หนึ่ง ปัญหาสุขภาพอนามัย โดยเหตุที่ชุมชนแออัดไม่ถูกสุขลักษณะ จึงเป็นแหล่งเพาะเชื้อโรคต่างๆ และกระจายเชื้อโรคได้ง่ายค่ะ สอง ปัญหาความไม่ปลอดภัยของผู้อยู่อาศัย เนื่องจากสภาพบ้านทรุดโทรมและชำรุด เป็นเหตุให้เกิดการหักพังและเกิดอุบัติเหตุอื่นๆได้ค่ะ สาม ปัญหาด้านศีลธรรม เนื่องจากสภาพบ้านเรือนมีเนื้อที่จำกัด ทำให้ไม่อาจแบ่งแยกการอยู่อาศัยของคนในครอบครัวได้ค่ะ
การแก้ปัญหาชุมชนแออัดค่ะ ในหลายปีที่ผ่านมาประเทศไทยได้ให้บริการด้านที่อยู่อาศัยและชุมชนให้ชุมชนนะคะดำเนินการเองค่ะ เพื่อแก้ปัญหาคนจนไม่มีที่อยู่อาศัยและปัญหาชุมชนแออัด โดยรูปแบบการพัฒนาที่อยู่อาศัยนะคะ ได้แก่ หนึ่ง การก่อสร้างแฟลตค่ะ เช่นแฟลตคลองเตย แต่แฟลตคลองเตยไม่สามารถแก้ปัญหาคนจนได้ค่ะ สอง การปรับปรุงสาธารณูปโภคที่ดินเดิมนะคะ เป็นการปรับปรุงชุมชนให้มีสภาพที่ดีขึ้น โดยปรับปรุงระบบสาธารณูปโภคทางเดินเท้าและสภาพแวดล้อมในชุมชนค่ะ สาม การปรับผังที่ดินนะคะ เป็นการปรับปรุงรูปแบบชุมชนเดิมให้มีผังและโครงสร้างสาธารณูปโภคพื้นฐานที่ดีขึ้นค่ะ สี่นะคะ การประการประสานประโยชน์การใช้ที่ดินแบ่งปันที่ดินค่ะ โดยให้เจ้าของที่ให้เช่านะคะ หรือขายที่บางส่วนให้ในชุมชนให้ราคาถูกค่ะ แลกกับการใช้ประโยชน์จากที่ดินส่วนที่เหลือนะคะ ห้าค่ะ การรื้อย้ายนะคะ และสร้างชุมชนใหม่ที่อยู่บริเวณเดิมนะคะ เช่น คลองเตยเจ็ดสิบไร่ เป็นการรื้อย้ายภายในบริเวณเดิม ย้ายจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่ง และให้สัญญาเช่า ยี่สิบ ปี เป็นการให้ความมั่นคงกับชาวบ้าน ทำให้สภาพชุมชนนะคะ ไม่เป็นเหมือนสลัมส่วนข้อสุดท้ายนะคะ เป็นการรื้อย้าย และสร้างชุมชนในที่ดินใหม่นะคะ มีข้อดีในชุมชนที่ชุมชนได้ความมั่นคงนะคะ แล้วก็ทำให้ชุมชนเนี่ยอยู่ห่างไกล แต่ทำให้ชุมชนนะคะ ห่างไกลจากที่ดินเดิม ชุมชนเดิมค่ะ ไกลแหล่งทำงาน เกิดภาระใช้จ่ายค่อนข้างสูงในการซื้อที่ดินนะคะ และก่อสร้างบ้านซึ่งรัฐสนับสนุนสาธารณูปโภคประมาณ หนึ่งแสนสองพัน บาทต่อหน่วยค่ะ
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา